สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ย้อนดูจุดเริ่มต้นสู่นักเคลื่อนไหว เพนกวิน พริษฐ์ ไม่มีอะไรใหญ่กว่าเจตจำนงประชาชน วันนี้ 14 ตุลาคมแล้ว ที่จะมีการรวมตัวของผู้ชุมนุมกลุ่มต่างๆ ซึ่งพวกเขาเหล่าแกนนำและผู้ปราศรัย เรียกการมารวมตัวครั้งนี้ว่า คณะราษฎร ซึ่งก่อกำเนิดขึ้นอีกครั้ง หลังมีการแถลงข่าวเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมาโดยวันนั้นมีการแถลงการย้ำข้อเรียกร้อง 3 ข้อ คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ และสุดท้ายคือการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ รวมถึงย้ำว่าจะมีการทวงคืนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งเป็นของประชาชนในวันนั้นเราไม่ได้เห็นเพนกวิน พริษฐ์ ชิวารักษ์ นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ซึ่งเจ้าตัวเป็นหนึ่งในแกนนำคนสำคัญที่เรามักเห็นหน้าค่าตาในเวทีเสมอ เนื่องจากอยู่ระหว่างเดินสายไปตามเวทีต่างๆ ในพื้นที่ต่างจังหวัด แต่เราได้ติดต่อพูดคุยกับเพนกวิน เพื่อสอบถามตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเขาว่าเป็นมาอย่างไร ก่อนที่จะเข้าสู่เส้นทางการเรียกร้องประชาธิปไตย เช่นทุกวันนี้ เพนกวินเล่าว่าเป็นคนสนใจการเมืองมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว แต่เรื่องที่ชอบจริงๆเป็นชีวิตจิตใจ คงจะไม่พ้นวิชาประวัติศาสตร์ ชอบศึกษาประวัติศาสตร์ไทย และชอบท่องเที่ยวในเมืองเก่าโบราณสถาน เริ่มทำกิจกรรมตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม ซึ่งในความเป็นนักเรียนก็ถูกสังคมกดขี่แทบจะรอบด้านอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโดนผู้ใหญ่รอบตัว ครูบาอาจารย์ต่างๆ ในการที่จะปิดกั้นครอบงำเรา จึงรู้สึกว่าต้องการที่จะแสดงจุดยืน และต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพของเรา พอเริ่มตัดสินใจ เริ่มทำกิจกรรมตอนนั้นมาเรื่อยๆ จนถึงช่วงการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ ได้เห็นภาพมากขึ้น ว่าการเมืองมันเชื่อมโยงกับชีวิตเราอย่างไร เดิมทีเราเคลื่อนไหวในประเด็นการศึกษา จึงทำให้สนใจและเคลื่อนไหวในเรื่องการเมืองมาจนถึงทุกวันนี้ จุดเปลี่ยนที่ตัดสินใจออกมาเคลื่อนไหว เชื่อว่าทุกคนก็คงจะเคยผ่านมา ทั้งเรื่องการแต่งกาย ตัดผม เถียงครูอาจารย์ไม่ได้ แต่ถามว่าจุดเปลี่ยนเหตุการณ์ไหนที่เป็นไกปืนเลย คือเราเรียนในห้องเรียน เราก็ควรมีการแลกเปลี่ยนถกเถียงกัน ตอนนั้นผมอยู่ม.4 ขณะเรียนวิชาภาษาไทย ถกเถียงกับอาจารย์ เรื่องการตีความกวีบทหนึ่ง ซึ่งก็ดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ คนเราก็ถกเถียงกันได้ ตีความต่างกันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าประเด็นคือ อาจารย์ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องปกติ อาจารย์แกเป็นคนเก่าแก่ มองว่าเด็กมีหน้าที่นั่งฟังอย่างเดียว ก็เลยชี้หน้าด่าเรากลางห้องเรียน ใช้คำว่าเด็กสมัยนี้ใจต่ำเถียงครูบาอาจารย์ จึงทำให้รู้สึกว่าต้องออกมาเคลื่อนไหว เรื่องแรกที่เรียกร้องชูป้ายต่อหน้าบิ๊กตู่ ตอนนั้นออกมารณรงค์ต่อต้านค่านิยม 12 ประการ วิชาหน้าที่พลเมืองแบบคสช.ซึ่งสมัยก่อน รัฐประหารก็จะสอนกฎหมายเบื้องต้น การเมืองการปกครองเบื้องต้น แต่ประเทศไทยปกครองแบบไหน อย่างไร รัฐสภาคืออะไร ทีนี้พอเป็นสมัยคสช.กลับมาให้ท่องค่านิยม 12 ประการ ซึ่งไม่มีประโยชน์ และเรามองว่าคือการล้างสมองเด็กก็เลยออกมาต่อต้าน โดยตอนนั้นอยู่ในกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทย มีสมาชิกหลายคน และขยายกลุ่มออกไปเรื่อยๆ จนกระบวนการเคลื่อนไหว มีจำนวนคนมากขึ้นเหมือนเช่นตอนนี้หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2558 หรือ 5 ปีก่อน เป็นวันที่พลเอกประยุทธ์ที่มาปาฐกถาในงานวันต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาติ ซึ่งนายกเปิดโอกาสให้ซักถาม เพนกวิน ซึ่งขณะนั้นยังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมปลาย และเป็นเลขาธิการกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทย ได้ลุกขึ้นเดินไปที่หน้าเวที ชูป้ายพร้อมตะโกนถามนายก เพื่อขอคำอธิบาย เรียกร้องให้ลดการเรียนการสอนเรื่องหน้าที่พลเมืองลง และขอให้เพิ่มการสอนวิชาปรัชญาแนวคิด รวมถึงเสนอให้สอนวิชาประวัติศาสตร์ด้วยเนื้อหาที่หลากหลาย ไม่เน้นชาตินิยม ขณะนั้นทีมรปภ.รีบเข้าไปล็อกตัวเอาไว้ทันที ครอบครัวว่าอย่างไร กลัวไหมทุกครั้งที่ออกมาเคลื่อนไหว ครอบครัวก็เป็นห่วงตามปกติของคนเป็นพ่อเป็นแม่ แต่ว่าเขาก็เข้าใจสนับสนุนสิ่งที่เราทำและเคารพการตัดสินใจ ขณะที่เรื่องการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ มองว่าการใช้กฎหมายต่างๆที่เกิดขึ้น ใครจะใช้ก็ใช้ไป เพราะส่วนตัวก็ทราบดีว่าการใช้กฎหมายไม่ได้เป็นไปด้วยความยุติธรรม ทุกครั้งที่ถูกกลั่นแกล้งด้วยกฎหมาย ก็ขอให้เป็นประจักษ์พยานเป็นหลักฐานว่าระบบความยุติธรรมไทยสูญสิ้นไปแล้ว และตนเองก็ไม่ได้รู้สึกกลัว ส่วนเรื่องเจ้าหน้าที่ก็มาถึงที่พักย่านรังสิตตลอด ยิ่งช่วงนี้ใกล้การชุมนุม 14 ตุลาก็มารายวัน มีการเข้ามาแสดงตัวบ้างว่าเป็นตำรวจ แต่ก็ไม่ได้เข้ามาค้นบ้านหรืออะไร ส่วนตัวมองว่าที่มาแสดงตัวกะให้เรากลัว ซึ่งเราจะเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อ เป้าหมายของเขาต้องการทำให้เราหยุด ถ้าเราหยุดเขาจะชนะ จะได้ตามสิ่งที่เขาต้องการ เราจะไม่ยอมยืนยันว่าไม่มีผู้มีอำนาจติดต่อมาปรามเป็นการส่วนตัว และถึงต่อให้มีก็คงจะไม่รับโทรศัพท์ ตั้งเป้าชัยชนะต้องไม่มีอำนาจนอกระบบแทรกแซงได้อีก ชัยชนะที่คาดหวังก็จนกว่าเราจะมีประชาธิปไตยที่ไม่มีอำนาจนอกระบบแทรกแซงได้อีก ซึ่งในการชุมนุมวันที่ 14 ตุลาคมนี้จะร่วมปราศัยบนเวทีอย่างแน่นอน โดยยังย้ำจุดยืนเดิมตามที่ตนเองและทนายอานนท์นำภาเคยประกาศไว้ ยังมีเรื่องที่เกี่ยวกับสถาบัน เพราะเป็นเรื่องสำคัญมาก ส่วนที่หลายคนมองว่าเป็นการล้มล้างสถาบันนั้น เพนกวินตอบว่าเราไม่ได้ล้มล้างแน่นอน แล้วก็ชัดเจนว่าเป็นการปฏิรูป ปฏิรูปก็คือปฏิรูป ปฏิรูปแปลว่าแก้ไขให้ดีขึ้น อยากให้ทุกคนต่อสู้อย่างมีความหวัง ชัยชนะของเรายังอยู่ ถึงแม้จะยังมาไม่ถึง แต่ก็อีกไม่ไกล ไม่มีอะไรที่จะใหญ่เกินกว่าเจตจำนงของประชาชน และถ้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่เป็นดังหวัง ก็จะเป็นเงื่อนไขให้มีการชุมนุมเคลื่อนไหวที่ใหญ่ขึ้นไปอีก ยิ่งฝ่ายรัฐบาลตีมึนไม่ยอมรับฟังเสียงประชาชน ประชาชนก็ยิ่งเคลื่อนไหวมากขึ้นเป็นธรรมดา จะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่ รอดูเลยครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ